ขอขอบคุณ True 5G ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
เอ๊ะ จิรากรแจ้งข่าวตนเองและภรรยาติดเชื้อโควิด-19
แบงค์ ธิติเคลื่อนไหวแล้วหลังพิมฐาเดินทางมอบเงินเยียวยา
ตัวอย่างหนัง King Richard ชีวประวัติครอบครัวยอดนักเทนนิส
The most dangerous creature on this whole earth.
หนุ่มจีนตัดพ้อชีวิตคู่พังเพราะบอยแบนด์วง Mirror
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day นะคะ
ใช่แล้วนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับอีกหนึ่งช่องทางในการอัปเดตข่าวบันเทิงของเรานะฮะนี่ผ่านทาง SMS นะครับก็สามารถสแกน
ค่ะ
QR Code ทดลองใช้ฟรีได้ 5 วันเลยนะแล้ววันนี้เราทั้งสองคนก็ยังอยู่ที่บ้านนะครับจัดรายการจาก True V Room ครับ
ใช่แล้วค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงนะคะ กริดที่ติดเชื้อโควิด-19 ล่าสุดเลยค่ะ
ครับ
คุณเอ๊ะ จิรากรและครอบครัวก็ประกาศข่าวนี้ค่ะ ติดโควิดอีกรายนะคะ สำหรับนักร้องเสียงดีเอ๊ะ จิรากร ล่าสุดได้ออกมาแจ้งว่าตัวเองและภรรยาติดโควิด พร้อมแจ้งไทม์ไลน์ของตนเอง โดยที่ลูกๆทั้ง 3 คนนั้นยังรอการตรวจค่ะ ขณะนี้ได้กักตัวรอคิวเข้ารับการรักษา โดยเจ้าตัวโพสต์ว่าที่บ้านผมมีทั้งเด็กและคนแก่ ผมจึงออกไปนอกสถานที่แค่เฉพาะที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น ภรรยาของผมป่วยมาได้ 3 วัน วันที่ 28 จึงพาไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ทั้งผมและภรรยาไม่มีการพบและสัมผัสกลุ่มเสี่ยงหรือผู้ติดเชื้อแต่อย่างใด แต่อาการของภรรยาเข้าข่าย ทางโรงพยาบาลจึงแนะนำให้นัดตรวจโควิดรวมถึงผมด้วย แล้วเมื่อช่วงค่ำทางโรงพยาบาลก็โทรมาแจ้งผลว่าเป็นบวกทั้งคู่ค่ะ ผมขอชี้แจงเป็นส่วนๆนะครับ ผมทำงานผ่านทางช่องทางออนไลน์ จึงไม่มีการรวมกลุ่มใดๆในช่วงระยะเวลาอันใกล้ที่ผ่านมา ไทม์ไลน์วันที่ 22-24 กรกฎาคมผมอยู่ที่บ้าน วันที่ 25 นำอาหารไปมอบให้เจ้าหน้าที่ที่สถานีกลางบางซื่อ 26 ขนของย้ายเข้าบ้านใหม่ด้วยรถส่วนตัว มีเพียงคนในครอบครัวช่วยขนย้าย ไม่มีคนนอกหรือใครมาพบมาสัมผัส ย้ายของเข้าบ้านไม่ได้ออกไปทำกิจกรรมใดๆ นอกเขตรั้วบ้านตนเอง วันที่ 27-28 จัดของอยู่ในบ้าน 29 ไปตรวจโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งตามคิวที่ได้ลงไว้ล่วงหน้า ทราบผลตอน1ทุ่มว่าผลออกมาเป็นบวกทั้งคู่ พอได้พูดคุยสอบถามกับคุณย่าที่บ้าน ที่ไปพักอีกหลังหนึ่งเนี่ยนะคะ แต่จะมาหาหลานๆทุกวัน ซึ่งคุณย่าก็แจ้งว่าท่านไปตลาดสดหน้าหมู่บ้านมา แค่เพียงเท่านั้น แต่หลังจากที่ทราบผลก็ทำการตรวจเบื้องต้นเองที่บ้านด้วยวิธี swab คุณย่าเนี่ยก็รู้เลยว่าผลเป็นบวก ตอนนี้คุณย่ากับลูกๆอีก3คนและคนอื่นในครอบครัวกำลังรอคิวที่จะได้รับการเข้าตรวจอย่างเป็นทางการ ส่วนผมและภรรยาได้ทำการกักตัวและรอคิวเพื่อรับการรักษาจากโรงพยาบาลต่อไป
ที่สองของพี่ปิ๊ดบอดี้สแลมเนี่ยแหละครับ เป็นเหงื่อแตกเลยทีเดียวนะตอนแรกๆที่ติดต่อไป
ก็เป็นเรื่องที่เขาระมัดระวังตัวมากแล้วนะคะ แต่การที่คนเราก็ต้องกินเนาะ ต้องหุงหาอาหารไปซื้อจับจ่ายที่ตลาดแป๊บเดียวติดเชื้อได้เลยนะคะ
นะครับก็ยังเป็นช่วงที่เราต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้ชีวิตอยู่นะครับยังอยู่ที่เรื่องราวนะฮะการตรวจหาโควิด
ค่ะ
-19 นะครับล่าสุดคุณโอซาแวงก็พาลูกสาวนะวัยเพียง 5 เดือนเท่านั้นตรวจหาเชื้อโควิด -19 เนี่ยนะครับแล้วก็ยังฝากมีข้อความฝากถึงแฟนๆด้วยครับ ถือเป็นเรื่องที่บีบหัวใจคนเป็นแม่เหลือเกินครับหลังโอซาแวงได้โพสต์ภาพอุ้มน้องคาย่าลูกสาววัยเพียง 5 เดือนตรวจหาเชื้อโควิด -19 สืบเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ยังคงแพร่กระจายเป็นวงกว้างในขณะนี้ทำเอาคุณแม่เองนะก็อดที่จะเป็นห่วงลูกไม่ได้ครับจึงจำเป็นต้องพาลูกสาวไปตรวจหาเชื้อโควิดเพื่อระวังตัวเช่นเดียวกัน โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพลงใน Instagram ส่วนตัวพร้อมระบุข้อความซึ่งแปลเป็นไทยว่า อยากบอกว่าคุณโชคดีที่มีตัวช่วยที่บ้านในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นการให้คนที่บ้านกักตัวรวมถึงตัวคุณเองการเป็นตัวกลางถือว่าเป็นอันตรายอย่างน้อยก็จนกว่าสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยจะควบคุมได้ซึ่งไม่ใช่เวลานี้ที่ทุกคนยังคงลำบากแม้แต่เด็กก็ไม่สามารถออกไปเล่นหรือหาประสบการณ์ข้างนอกได้ฉันหวังว่าทุกคนจะปลอดภัยและหวังว่าประเทศไทยจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้โดยเร็วค่ะ หลังจากนั้นนะครับทีมข่าวก็มีการติดต่อเพื่อสอบถามถึงเหตุการณ์นะฮะที่คุณโอซาแวงได้โพสต์ในครั้งนี้ซึ่งทางด้านผู้จัดการส่วนตัวก็แจ้งครับว่าคุณโอซาแวงเพียงต้องการจะเตือนคนทั่วไปให้ระมัดระวังตัวให้มากขึ้นยิ่งถ้ามีเด็กเล็กและผู้สูงอายุเนี่ยถ้าไม่จำเป็นไม่ควรออกไปไหนและควรระวังคนที่เข้ามาหาเราอีกด้วย พูดถึงเรื่องของการระมัดระวังตัวนี่จริงๆพวกเราก็พยายามกันอยู่แล้วนะฮะตอนนี้ก็น่าจะต้อง
ค่ะ
ช่วยส่งกำลังใจให้ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตในทุกวันแล้วกันนะครับ
ใช่แล้วนะคะ อยู่บ้านก็ไม่ต้องพยายามเสพข่าวทุกวินาทีมันจะทำให้เครียดเนาะ
ครับ
นะคะมาถึงเรื่องของดราม่าตอนนั้นเนี่ยที่พิมฐาเขาประกาศว่าเขาติดเชื้อโควิด -19 แต่ว่าไทม์ไลน์โอ้โหเรียกว่าไปหลายร้านในเชียงใหม่มากๆเลยนะคะแล้วก็ตาม ดูแล้วก็โอ้มีแบงค์ ธิติร่วมทริปด้วยนี่นาเขาเคลื่อนไหวแล้วนะคะหลังจากที่พิมฐาเนี่ยขอแสดงความรับผิดชอบต่อร้านต่างๆค่ะ หลังจากที่พิมฐาได้ออกมาเผยภาพช่วยเยียวยาร้านอาหารที่เธอได้เดินทางไปกับแบงค์ ธิติก่อนทราบผลว่าติดโควิด -19 นะคะล่าสุดทางแบงค์ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วโดยมีการโพสต์ภาพพิมฐาพร้อมกับข้อความว่าระหว่างที่พิมฐาทำการรักษาตัวกับผมที่อยู่ในช่วงของการกักตัวเราทั้งคู่ได้มีการปรึกษากันในเรื่องของการช่วยเหลือและเยียวยาให้กับร้านค้าผู้ประกอบการและพนักงานของทางร้านรวมไปถึงน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ได้รับผลกระทบโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งผมและพิมพ์ได้ติดต่อกับทางร้านค้าโดยตรงผ่านทาง direct message ซึ่งต้องขอขอบคุณผู้ประกอบการทุกๆร้านที่ยอมรับและเข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและยังให้โอกาสทั้งผมและพิมพ์ได้รับผิดชอบเยียวยาในส่วนนี้และผมอยากขอบคุณคุณแม่ของพิมพ์ที่ช่วยหาข้อมูลของจำนวนพนักงานในแต่ละร้านรวมถึงระยะเวลาและจำนวนวันที่แต่ละร้านต้องหยุดทำการชั่วคราวหลังเกิดผลกระทบและอยากขอบคุณพิมฐามากๆที่เดินทางไปมอบเงินเยียวยาด้วยตัวเองขอบคุณนะสุดท้ายนี้ผมอยากขอโทษร้านค้าต่างๆที่ไม่ได้เดินทางไปด้วยตนเองถ้าสถานการณ์ดีขึ้นผมจะเดินทางไปเพื่อขอโทษด้วยตัวเองอีกครั้งนะครับ นี่ก็เป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ได้ทำไปแล้วก็เกิดส่งผลกระทบต่อร้านค้าแล้วก็พนักงานนะคะ
นี่นะครับเรามาที่เรื่องราวความเคลื่อนไหวของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกกันบ้างนะครับอีกหนึ่งแรงดึงดูดนะฮะที่ทำให้พวกเราเนี่ยอยากจะชมกีฬามากขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของลุคหรือว่าหน้าตาของนักกีฬาที่ดูแล้วแบบจะลงใจอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งวันนี้เราก็มีสกู๊ปในการจัดอันดับเป็น 11 นางฟ้านักกีฬาโอลิมปิก 2020 มาฝากกันครับ เพราะว่ากีฬาโอลิมปิกคือมหกรรมกีฬาของมวลมนุษยชาติ ดังนั้นเมื่อผู้เข้าแข่งขันมาจากทั่วทุกมุมโลก ก็เลยเป็นที่มาให้แฟนกีฬาได้ยลโฉมเหล่านางฟ้าแห่งวงการกีฬาจากหลากหลายเชื้อชาติ และต่อไปนี้ครับคือ Cute and Sexy Girls ของกีฬาโอลิมปิก 2020 ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ฝั่ง Cute Girl ครับนำทัพมาโดยยูอิซูซากิ นักมวยปล้ำสาวลุคโมเอะของทีมชาติญี่ปุ่นเจ้าภาพ ต้องบอกว่าเห็นลุค cute ๆสไตล์แมวเหมียวแบบนี้นะครับ แต่พอขึ้นสังเวียนเธอคนนี้ก็จัดหนักจัดเต็ม สมราคาที่คว้าแชมป์โลกมาแล้วถึง 2 ครั้ง จากมวยปล้ำครับมาที่กีฬาเทควันโด ก็ต้องบอกว่า 2 คู่แข่งที่พ่ายให้กับน้องเทนนิสพานิพักษ์ผู้คว้าเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรกให้กับทัพนักกีฬาไทยในปีนี้ครับ พวกเธอก็ cute ใช่เล่น ไม่ว่าจะเป็น เอบิชักเซมเบิร์กนะจอมเตะหน้าหวานจากอิสราเอลที่หัวใจดูเหมือนจะไม่โสดแล้ว รวมถึง เอดรานาเซเรโซ อิเกลเซียสนะสาวน้อยวัย 17 ปีจากสเปนที่พลาดเหรียญทองให้กับน้องเทนนิสของไทยในช่วงไม่กี่วินาทีสุดท้ายในรอบชิง นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเฟราแอน อับดุลฮาดินะสาวสวยจากชาติเพื่อนบ้านของไทยนะผู้สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักยิมนาสติกมาเลเซียคนแรกในรอบ 20 ปีที่ผ่านเข้าถึงโอลิมปิกรอบสุดท้าย ไปต่อกันนะครับที่นางฟ้าสายเซ็กซี่นำทัพมาโดยอลิเซีย ชเมตนักวิ่งสาวทีมชาติเยอรมนีครับ คนนี้ไม่ต้องพูดเยอะ เชื่อว่าเห็นแล้วคุณหนุ่มๆก็อยากจะวิ่งตามกันเป็นแถวๆ คนถัดมานะครับโปลีนาโนรอส นักกระโดดค้ำถ่อสาวทีมชาติรัสเซีย เป็นอีกคนที่สวยเก่งและเซ็กซี่จบครบในคนเดียวครับ และเป็นอีก คนนะฮะกับที่มีข่าวว่าปิด IG หนีอองตวน ปินโตเซเลบหนุ่มไทยที่นำภาพความน่ารักเซ็กซี่ของเธอมาแชร์บน IG ตัวเอง สาวเท่ and เซ็กซี่ต้องยกให้คนนี้เลยครับ เลติเซีย บูโฟนีตัวแทนลุ้นเหรียญโอลิมปิกในกีฬาสเก็ตบอร์ดจากแดนแซมบ้าบราซิล ฟากของโคลัมเบียอีกชาติละตินอเมริกาก็ไม่ยอมแพ้นะครับ ส่งวาเลนติน่า อากอสตา จิราโด นักยิงธนูหน้าหวานรูปร่างสุดฮอตเข้าประกวด ส่วนนางฟ้าชาวอเมริกันในโอลิมปิกครั้งนี้ครับ มีทั้งแซนนี่มอริส นักกระโดดค้ำถ่อสาว ผมบลอนด์นะผู้เคยคว้าแชมป์โลกมาแล้ว รวมถึงสาวแกร่งแสนเซ็กซี่อย่างอเล็กซ์มอร์แกนผู้เคยพาทีมฟุตบอลหญิงสหรัฐคว้าแชมป์โอลิมปิกที่ลอนดอนในปี 2012 ปิดท้ายกันนะครับด้วยเซรากูเนส นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกี เจ้าของเรือนร่างสูงยาวเข่าดีกับความสูงถึง 197 เซนติเมตร แถมใบหน้าก็ยังสวยเด่นครบเครื่อง เรียกว่างามหมดจดทุกมุมมอง หนุ่มๆเห็นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเธอคือนางฟ้าชัดๆครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ